ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่ สิบห้า เมษายน หกเจ็ด นะครับ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไป หรือว่ากลุ่มที่กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางให้เนาะก็ มาหนึ่งคู่เนาะมาหนึ่งคู่เข้าหนึ่งนอยนะครับก็คือ อ่า มาบนนะครับนอยปกตินะครับก็คือ อ่าเก้าหก นะครับซึ่งก็ เป็นคู่เดียวเนาะที่ลุงวางนะครับแล้วก็เข้านะครับ ส่วนหลักร้อยเนาะ หลักร้อยลุงวางไว้ที่แปดกับเจ็ดเนาะ ก็มาเข้า สองนอยเนาะสำหรับหลักร้อยก็คือนอยเฉพาะกิจกับนอย วี ไอ พี นะครับ ส่วน อีกสูตรหนึ่งเนาะ สูตรหนึ่ง ก็คือสูตร วี ไอ พี เนาะลุงวางไว้ หนึ่งหกเนาะหนึ่งหกกับเก้าหกนะครับก็ปรากฏว่า มาเข้านอย มันมาเข้านอยพิเศษเนาะแล้วก็นอยปกตินะครับสำหรับ ตัวเลขกลุ่มนั้นเนาะ ท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนาะหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างจากลุงเนาะก็อาจจะ โชคดีกันไปนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบห้า เมษายนนี้เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบห้า เมษายน หกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะ ช่องที่หนึ่งนะครับได้ ได้หกนะครับ อ่าช่องที่ สองได้สาม อ่าช่องที่สามได้ ได้เก้าเนาะแล้วก็ช่องที่สี่ได้เจ็ดนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะหก ฝั่งนี้ก็เป็นเจ็ด ฝั่งนี้ก็เป็น เป็นห้าเนาะ แถวที่สองสามสามก็เป็นสี่ เป็นสี่แล้วก็เป็นสองเนาะฝั่งนี้เป็นสองนะครับ แถวที่สามแถวที่สามเก้าเก้าแล้วก็ศูนย์ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้เป็นแปด เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปด อ่าแล้วก็ ช่องนี้ก็คือหกนะครับอ่าก็ได้มา ครบทั้งสิบสองช่องนะครับอ่าต่อไปก็จะ มา ดูเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับจาก กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับซึ่ง งวดประจำวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นสองเนาะเด่นสองรองแปดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะชอบ ชอบสองรูดสอง ชอบแปด รูดแปดนะครับ ต่อไปก็มาดูชุดสองตัวนะครับ ลุงตั่นก็จะเอาตัวเลขในตารางเนาะจับคู่ระวางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่ น้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่า ศูนย์ สาม สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ หก สาม แถวต่อมาก็คือ เจ็ด สอง แปด สอง แปด เจ็ด แปด แปด แล้วก็เก้าสองเนาะ อ่า ก็ได้มาครบเนาะทั้ง สิบชุดสิบคู่นะครับต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้กลุ่ม ตัวเลขผลลัพธ์ในตารางนะครับเป็นตัวเทียบเนาะ โดยลุงตั่นจะเน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ ครึ่งหนึ่งนะครับของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่หนึ่งที่สองเนาะคู่ ซ้ายนะอ่าคู่ซ้ายก็คือคู่นี้นะครับ อ่าสองห้านะครับ ต่อมานะครับก็เป็นแถวที่ อ่า สองที่สามเนาะคู่ซ้ายเหมือนกันเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับ แปดสองเนาะ อ่าแล้วก็ อ่าแถวที่ ที่สามที่สี่นะครับอ่าซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับก็คือตัวนี้นะครับ แปดเจ็ดเนาะแล้วก็ แถวที่สามที่สี่เหมือนกันนะครับอ่าซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาก็คือตัวนี้เนาะมานี่นะครับก็คือแปดแปด อ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่ง เป็นแถวที่ สองที่สามเนาะอ่าตรงกลางเยื้องไปซ้าย ตรงกลางเยื้องไปซ้ายก็คือตัวนี้นะครับอ่าก็คือเก้าสองนะครับ อ่าก็ได้มาครบเนาะทั้งห้าคู่ จากสิบคู่นะครับตัวที่วงให้ อ่าหรือเน้นให้นะครับก็คือตัวที่ มามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับอ่าแต่ทุกตัวที่ลุงวางเนาะก็มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะอ่าสำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวเนาะก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวาง ลุ้นสามตัวได้นะครับซึ่งในแต่ละงวดนะครับลุงตั่นก็จะให้ งวดละสองตัวนะครับงวดที่ผ่านมาลุงตั่นให้ แปดกับเจ็ดเนาะก็ แปดเนาะไปเข้า นอย เฉพาะกิจกับนอย วี ไอ พี นะครับ งวดนี้ก็ เหมือนเดิมเนาะลุงก็จะให้สองตัวเหมือนเดิมก็จะให้อยู่ที่ สองเนาะสองกับแปดนะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในรอบนี้ก็ กลุ่มตัวเลขนะครับที่ ได้นะครับ จากการวางผลลัพธ์เนาะก็มี ตัวที่ใกล้เคียงกันเนาะถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็มีมีตัวที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ หลังจากวางทุกตำแหน่งแล้วก็มีบางคู่เนาะที่สามารถที่จะ วางเป็นเบิ้ลได้นะครับ ลุงก็เลยวางเบิ้ลไว้ให้หนึ่งคู่เนาะในกรณี แบบนี้เนาะก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ เพื่อ ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ